โอเคครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไร ผมก็เลยหาคลิปวิดีโอดูนะครับ ก็เรื่อยๆไปเจอ TNT นะครับ การระเบิด TNT ผมก็เลยไปหา mod TNT มานะครับ ก็ได้ mod เป็น Lucky TNT นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า TNT ทั้งหมดที่ผมเตรียมมามันจะระเบิดได้แรงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในทะเลทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทะเลทรายตรงนี้จะราบเป็นหน้ากองหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นแบบระเบิดระดับ normal นะครับ แล้วก็จะเป็นของ God Doomsday แล้วก็ Dynamite นะครับ แล้วก็จะเป็นไอเทมกรุ๊ปต่างๆ อันนี้ผมก็ได้เตรียมเซตแรกมาแล้ว ระเบิดเซตแรกก็จะเป็นระเบิด TNT คูณห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแรงของ TNT คูณห้ากัน อันนี้คือความแรงของมันนะครับ อ่ะ ซูมดู โอ้โห อันนี้ขนาดคูณห้านะเนี่ย กระต่ายตายเลยครับ เมื่อกี้คูณห้านะครับ อันนี้เรามาดูคูณยี่สิบกัน คูณห้ายังแรงขนาดนั้น คูณยี่สิบจะแรงขนาดไหน ลองดูครับ อันนี้คือคูณยี่สิบระเบิดไหมโหนานมากคูณยี่สิบ โอ้โห อันนี้คือคูณยี่สิบแล้วเนี่ย กลายเป็นแบบเละเทะไปหมดเลยครับ คูณยี่สิบอ่ะ เดี๋ยวลองดูคูณร้อยครับ คูณร้อยก็ถือว่านานอยู่นะ นานมากๆ โอ้โห คูณร้อย <laughs> คูณร้อยลงด้านล่างเลยครับ อือห้าร้อยภูเขาอันนี้จะหายไปหรือเปล่า อ่ะ โอ้ยไม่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 ใช่อันนี้ อ่ะโอเคห้าร้อยคืออันนี้ครับ ภูเขาอันนี้จะหายไปเยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวต้องดูครับคูณห้าร้อยโอ้ โอ้โห อันนี้คือคูณห้าร้อยครับ โอ้โห เมื่อกี้มีการกระตุกเล็กน้อย โอ้โหห้าร้อยหายไปหมดทั้งแถบ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเอ่อ cobblestone เป็นบ้านหรือเปล่า เหมือนจะเหมือนจะเป็นบ้านนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นบ้าน นี่ไง เป็นบ้านครับ เป็นบ้านแบบบ้านหิน ถ้ามีระเบิดนี้ก็คือสร้างบ้านได้ทุกที่ ข้างในไม่มีอะไร ต่อไปก็จะเป็นเอ่อไม้ใช่ไหมบ้านไม้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบ้านไม้กันครับ อุ้ยบ้านไม้ก็จะขนาดทรงพอๆกัน อ่ะ เราเปิดไปดูบ้านไม้ก็จะมีพรม ไม่มีอะไรอยู่ด้านล่าง จะมีกล่องแถมมาให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบ้านบล็อกอิฐใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขอดูสามบ้านก่อนครับ โอเค ก็จะขนาดเท่าๆกันพอๆกันครับบล็อกอิฐก็จะเพิ่มแค่เตาสามอัน อันนี้คืออะไรอ่ะฮะ น่าจะขุดดิ่งลงไปใช่ไหม นี่ไงผมว่าละตามชื่อเลยครับ ก็ถือว่า เอ่อ เยอะอยู่นะ ใช่ไหม น่าจะลึกอยู่ นี่ไงวิเจอถ้ำครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเจาะลงด้านล่างเหมือนเดิม แต่ว่าน่าจะขยายใหญ่กว่า นี่ไงเหมือนเดิมลงไปด้านล่าง ขนาดน่าจะพอๆกัน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะไม่แน่ใจเหมือนกัน สีส้มไหนลองจุดดูครับ ระเบิดมา อ่า โอเค เป็นวงกลม circle อันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบต้นไม้ น่าจะเป็นแบบเกาะต้นไม้ครับ นี่ไง เป็นแบบเกาะต้นไม้ครับอุ้ยมีน้ำลงมาด้วย ก็สวยงาม จะเป็นเกาะแบบวงกลมเล็กๆ เหมือนยกจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน Hellfire คืออะไรอ่ะ มีแบบประกายไฟด้วย น่าจะเป็นแบบไฟนะครับ โอ้ <laughs> มีแก๊สด้วย จากเมื่อกี้นะครับ เป็นเกาะแบบว่าเป็นทะเลทราย แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบโลก Ender Dragon เอ้ยไม่ใช่ เป็นโลกแบบนรกนะครับ ลองดูอันนี้ Snow อ่ะฮะ น่าจะเป็นแบบหิมะ TNT แบบหิมะใช่ไหม อ่าโอเค อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ อ่า แล้วนี่ล่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นแบบน้ำแข็ง ใช่ไหม โอเค หิมะกับน้ำแข็ง หุยบ้านกลายเป็นน้ำแข็งเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นเซตที่สามนะครับ ไหนขอลองวางระเบิดอันนี้หน่อย Gravity TNT นะครับ อ่ะ ดึงดูดกระต่ายมา ใช่ไหม นี่นี่นี่ดึงดูดมาแล้วครับ กระต่ายขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็ตกลงมา แล้วก็ได้ขึ้นไปใหม่ กระต่ายหาย นี่ไง ตกลงมาตาย ไรนิ่งนี่น่าจะเป็นแบบระเบิดแฟลชหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ <laughs> โอเค เป็นแบบฟ้าผ่า โอ้โห เป็นแบบฟ้าผ่า อีกอัน รูบิกครับ จุดลงไป น่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือเปล่า นี่ไงเป็นแบบสี่เหลี่ยมครับ ใช่เลย แล้วต่อไปก็จะเป็นสีฟ้า อุ้ยมีมีรอยมีรอยขึ้นมา โอ้ยพีระมิดหายเลยครับ โอเค เมื่อกี้เราถึงไหนแล้ว อันนี้ใช่ไหมอ่ะ ต่อไปเป็น TNT นี่ครับ ระเบิดลอยขึ้นไป อุ้ยกระจายเป็นระเบิด อือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเห็นไม่ชัด เมื่อกี้มันกระจายขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นระเบิดนะครับ เดี๋ยวขอวางตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ เอาขึ้นไปแล้วมันก็กระจาย กระจายเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบทรายหรือเปล่า ไหนขอดูทราย อันนี้แบบน่าจะเป็นทรายกระจาย อ่า โอเค ตามตามนั้นตามนั้น อันนี้น่าจะเป็นธนู ใช่ไหม ธนูกระจาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค อันนี้ก็เป็นธนูกระจายไม่ค่อยมีอะไรครับ มาเซตต่อไป อันนี้จะเป็นระเบิดเวลา timer อือฮึนี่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 ระเบิดเลยครับ กว่าจะ กว่าจะระเบิด โอ้โห ใช้เวลานานมากระเบิดเวลา อันนี้อ่ะ เป็นเส้นตรงอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเค ระเบิดเป็นวงกลมครับ วงกลมกว้างๆเฮ้ยระเบิดอันนี้รู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยครับ นี่ เฮ้ยมันระเบิดเป็นวงกลมเลยครับโอ้ยโคตรเท่ระเบิดอันต่อไปล่ะ อันนี้อ่ะ mining flat โอ้โหกว้างมากกว่าเดิม แต่ว่าเพิ่มทอสมาด้วยอุ้ยอันนี้อันนี้มีประโยชน์กว่า <laughs> อันนี้มีประโยชน์มากกว่าโอเคอันนี้อ่ะคอเฟกคืออะไรอ่ะอ่าเป็นแบบระเบิด TNT มี TNT เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะระเบิดแบบนี้ ระเบิดแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม โอ้โหอันนี้เหลือไว้ทำไมเนี่ย Animal Animal น่าจะเป็นเหมือนสัตว์หรือเปล่า Animal TNT นี่ไง อ๋อเหมือนเป็นซอมบี้หรือว่าเป็นพวกรวมม็อบมาใช่ไหม โอ้โหมีทุกตัวเลยครับ มีทุกตัวในนี้อันนี้อ่ะ อันนี้ลองจุดไป เหมือนมีอะไรตกมาจากด้านบนนะครับเหมือนเป็นอุกกาบาตหรือเปล่า โอ้โห โคตรแรงเลยอุกกาบาตตกมาเป็นไฟเลยครับต่อไปเป็นอันนี้ใช่ไหม อ่ะมีการลอยขึ้นไป แล้วก็ระเบิด อ๋อโอเคเหมือนกระจายระเบิดกันนะครับ อ๋อไม่แรงไม่แรงไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อันนี้ต่อไปเป็นอันนี้นะครับ ทรงเหมือนคล้ายๆลาวานะ โอ้โหอันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะโหดกว่า เหมือนเป็นลาวาตกลงมาอุกกาบาตกลายเป็นอุกกาบาตนะครับ อือหือ โอเคหมดหรือยัง โอ้โหอันนี้โหดกว่าอันเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้กระจายกันอันต่อไป เป็นระเบิดอะไรสักอย่างอย่าง <laughs> อู้อู้อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยมีอุกกาบาตตกลงมาเหมือนแบบอืมเหมือนอุกกาบาตเลยเล็กๆโอ้โห โอ้โหกว้างมากนู้นโอ้โหไปถึงนู้นเลยครับ โคตรกว้างโอ้โหตรงนู้นก็มี โอ้กว้างจริงๆหมดหรือยังเนี่ยยังไม่หมด เดี๋ยวเขาดูระยะขอบเขตมาหน่อยโอ้โหกว้างมาก ตรงนู้นไปถึงตรงนู้นเลยครับ หมู่บ้าน เอ พี ซี โดนหรือเปล่า โอเคหมู่บ้าน เอ พี ซี ไม่น่าโดนอ่ะอันต่อไปคืออันนี้อันนี้ทำอะไรได้ระเบิดอันนี้ เฮ้ยเจ้าแมวระวังนะ คืออะไรอะ ระเบิดออกมากลายเป็นหินพวกหินกระจายอย่างนี้เหรอ น่าจะใช่อันนี้น่าจะเป็นกัมมันตภาพรังสีดูจากอันนี้แล้ว หมู่บ้านล้างหรือเปล่าไม่ล้างใช่ไหม ลองจุดดูครับ กัมมันตภาพรังสี นิวเคลียร์ล้างโลก นี่ไงโอ้ย ถึงกับโอ้หมู่บ้านหายเลย <laughs> หมู่บ้านหายเลยครับ กัมมันตภาพรังสี โอ้รุนแรงมากแล้วติดสถานะด้วยอันต่อไปล่ะ อันนี้ทำอะไรได้ อุ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นกรดปะอ่ะลองลองหลายๆอันเหมือนจะเป็นระเบิดกรดแล้วก็ซึมลงไปด้านล่างนะครับ แต่ขอดูหน่อย ถ้าหลายๆอันจะขนาดไหน โอ้โห ลึกลงไปด้านล่างเลยครับ <laughs> ลองลองอันนี้ดู reaction reaction นี่คืออะไรอะ reaction มีอะไรหรือเปล่า อ๋อเหมือนระเบิดลงไปเรื่อยๆใช่ไหม โอเคภูเขาหายไปทั้งลูกเลยครับอันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไร อีสเตอร์ อ่ะฮะเหมือนเป็นฟักทองอ่าฟักทองกับแตงโมระเบิดฟักทองกับแตงโมครับ กระจายไปเรื่อยๆ โอ้สร้างอาณาเขต <laughs> ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้ถ้ามีระเบิดอันนี้แค่อันเดียวนะครับเรารวยเลยเนี่ยรวยฟักทองกับแตงโมไม่ต้องหาอาหารละรวยแน่นอนเราได้ TNT นี้มา เป็นอะไร เป็น day ใช่ไหม อ๋ออ๋อโอเคอันนี้ night อ่าโอเคอันนี้ night night ก่อนกลางคืน น่าจะระเบิดกลายเป็นกลางคืนหรือเปล่า นี่ไงผมว่าละ แล้วก็อันนี้ก็กลายเป็นระเบิด day อ่ะฮะ ก็กลายเป็นกลางวัน โอเคอันนี้เข้าใจได้ง่ายๆอันนี้อ่ะ village เอ่อ village defense อ่านี่นี่กลายเป็นระเบิดกลายเป็นเอ่อพวก golem อันนี้อ่ะโอ้อันนี้ซอมบี้ซอมบี้ อ่ะโอเคกลายเป็นระเบิดซอมบี้ใช่ไหม อุ้ยกลายเป็นกลางคืนด้วยโอ้ ระเบิดซอมบี้กลายเป็นกลางคืนสู้กับ golem อืมศึกครั้งนี้ใครจะชนะ อ๋อศึกครั้งนี้ เรียบร้อยครับแต่ตัวสุดท้าย <laughs> golem ชนะอันนี้จะเป็นเอ่อ ชัตเตอร์อะไรสักอย่าง อ่าโอเค กลายเป็น วิถือว่าลึกอยู่นะ กลายเป็น obsidian ระเบิดกลายเป็น obsidian ครับ อันนี้ก็กลายเป็น gravel น่าจะเป็นระเบิดเป็น gravel นะ อ้าวไม่ใช่อ่าใช่แล้วครับ gravel กระจายขึ้นไปอันนี้เป็น lava ocean เมืองลาวาหรือว่าลาวาเขตลาวาอย่างนี้ใช่ไหม นี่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 ระเบิดเป็นลาวาครับวิ มันเดินได้ระ <laughs> ระเบิดนี้มันเดินได้ walking อ๋อโอเคระเบิดมันเดินได้ครับ walking เฮ้ยมันเด้งเด้งดึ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 ง ใช่ไหมแล้วทำไมมันเด้งอยู่ที่เดิมอ่ะ ทำไมไม่ไปทางอื่น อ่าโอเคระเบิดไปแล้วอันนี้ก็เป็นเอ่อ วูดเหรอ เป็นสีรุ้งด้วยครับระเบิดเป็นสีรุ้งโอเคลองจุดดูเป็นสีรุ้งนี่คืออะไร ขนแกะหรือเปล่า นี่ เปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็นขนแกะครับอู้กว้างอยู่นะเอ่อต่อไปก็จะเป็นอันนี้ say goodbye อ่ะฮะ <laughs> มีเพลงมีเพลงด้วยหรือว่ามีคนพูดด้วย say goodbye เดี๋ยวขอขออีกทีขออีกที อ่ะ say goodbye เออชอบชอบชอบอันนี้อ่ะ อ่ะฮะ อือฮึ อ๋อเหมือนเป็นคนงานหรือเปล่าคนงานระเบิดเหมืองอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆนั้นคล้ายๆคล้ายๆอันนี้คือระเบิดอะไรครับ Withering ใช่ไหม โอเคอุ้ย Wither มีตัว Wither ด้วยครับแล้วก็กลายเป็น soul sand อ่ะอันนี้อ่ะสีเหลืองสีเหลืองนี่คืออะไร อ๋อฮะ โอ้กลายเป็นพิษครับ อ๋อเป็นพื้นที่พิษใช่ไหม อันนี้อ่ะ static static คืออะไร เออไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะคืออะไรเดี๋ยวเขาจุดด้านล่าง จะเป็นอะไรแบบไหน อ่าโอเคเป็นวงกลมเฉยๆแล้วก็หัวฟักทอง pumpkin bomb pumpkin bomb นี่คืออะไร กลายเป็นระเบิดหัวฟักทองอย่างนี้เหรอ โอเคเฉยๆเฉยๆอันนี้ต่อไปก็จะเป็น smoke TNT นะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากน่าจะเป็นแบบระเบิดควันเฉยๆใช่ไหม นี่ มีควันเฉยๆครับ ทำ damage ไหม ไม่ทำ damage ด้วยแค่เป็นควันเฉยๆสีดำๆเราไม่ต้องไปสนใจครับ ต่อไปเป็นระเบิดอันนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันระเบิดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ถูกแล้วติดทันที โอ้ว้าวแล้วเนี่ยอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นการทิ้งบอมลงมาใช่ไหมนี่ไงนี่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 มาแล้วครับมาแล้วครับ โหเหมือนขีปนาวุธปล่อยลงมาแต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ลองดูอันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ามันคือแอสติกี้เหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหคอมถึงกับกระตุกเล็กน้อยเมื่อกี้ อือหือ เมื่อกี้แค่อันเดียวแต่อันนี้มาเป็นฝูงเลยครับ โอ้ หมดยังหมดแล้วครับโอ้โหจากเป็นป่าดงไม้ไผ่เมื่อกี้กลายเป็นซากก้อนหินเลยอ่ะแล้วอันนี้อ่ะคืออะไรเป็นดินนะน่าจะเป็นดินกระจายอ่ะเพิ่ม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 อ้าวอ๋อโอเคมัน drop มาเป็นแค่ดินเฉยๆ แล้วก็ระเบิดไปอันนี้อ่ะ โอ้อันนี้เป็นระเบิดสลามหมอเด้งเด้งดึง อ่ะฮะ อือฮึ ระเบิดสลามเด้งไป เด้งไป แล้วก็เด้ง มันต้องเด้งกี่ทีเดี๋ยวมันจะระเบิด <laughs> ทำไมมันเด้งนานจังเลยยังอีกเหรอ ยังเหรออ่ะโอเคมี skeleton อยู่ตรงนี้พอดี ไหนขอลองดูเซตอันนี้ ระเบิดจะแรงหรือเปล่า โห skeleton ยังไม่ตายเลย <laughs> ระเบิดอะไรเนี่ย อ่ะ ลองอันนี้ดู ไม่มีอะไร นานไหมเนี่ย skeleton เดินไปนานแล้วนะเพื่อน นายยังไม่ระเบิดเลย หรือว่าผมต้องรอ รอต่อไปอ่าโอเคครับ เคลื่อนย้าย ระเบิดเมื่อกี้มันไม่ทำงาน รอตั้งนานก็ไม่ทำงาน ลองอันนี้ดู อันนี้เป็น rainbow อ๋อโอเค ระเบิดมากลายเป็นแบบกระจายสีทุกสีนะครับ แล้วก็อันนี้เอ็กซเรย์ เอ็กเรย์เลยเอ็กเรย์ไหนดูเอ็กซเรย์หน่อย โอ้ถือว่านานนะเนี่ย โอ้โห ต้นไม้กลายเป็นกระจกเลย โอ้โห เห็นทะลุด้านล่างครับ เห็นแร่ด้านล่าง เห็นถึงกับเห็นแร่ด้านล่างเลย farming farming คืออะไรอ่ะ อ่าฮะ จุดไป อ๋อ โอเค ระเบิดกลายเป็นฟาร์ม คืออะไร อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเนี่ยขอลอง ลองอันนี้ดูครับ เฮ้ย มีหมีแพนด้าด้วย จุดแล้วมันหายไปใช่ไหมพอจุดระเบิดแล้วมันหายไป แต่ว่า อ้าว แต่ว่ามันระเบิด <laughs> มันมาระเบิดตรงนี้ มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอดูใหม่อีกที อ่ะ เราจุดตรงนี้ มันจะเป็นระเบิดตรงไหน อ๋อ ระเบิดตรงนี้ โอ้ ถือว่าระเบิดแรงอยู่นะ อันนี้อ่ะ สวาป สวาป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ สวาป อุ้ย เอ้า <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวาปผมมาอยู่ในถ้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห สวาป โอ้โห มวลมวลมนุษย์สวาปมาตรงนี้หมด ทั้ง creeper ทั้งอะไร เมื่อกี้เอาผมไปอยู่ในถ้ำในเหมือง <laughs> อ่ะ ต่อไปเป็นระเบิดอันนี้ มันคือ กำลังจะถามเลยมันคือระเบิดอะไร แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ระเบิดอะไรเลย อันต่อไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลา อือฮึ อ่า โอเค อันนี้เป็นแบบกระจายกันวิยังกระจายได้อีกเหรอ พอตกถึงพื้นแล้วมันกระจายเพิ่มมากขึ้นครับ โอ้โห โอ้โห เยอะเลย โอ้ย <laughs> ทีนี้เยอะเลย โอ้โห โอ้โห แมปถึงกับ reload ช้า ช้ามากๆ โอ้โห แค่อันเดียวเนี่ย ดูระยะรัศมีของมัน กระจายไกลมากๆ ต่อไปอันนี้อ่ะ อือฮึ Tunneling อ๋อ โอเค โอเค กลายเป็นแบบว่าเป็นทาง โอ้โห เป็นทางแบบนี้เลย อ่ะ อยากได้ทางนี้อ่ะได้ไหม พอไปข้างหน้าฝั่งนู้นได้ไหม โอ้โห เป็นทาง โอ้ย อันนี้สำหรับนักขุดแร่นะครับ ใครที่หาการขุดแร่นะครับ ก็ระเบิดนี้สามารถช่วยคุณได้ ในการสร้างรางรถไฟ เฮ้ย นี่นี่นี่เออผมว่าระเบิดอันนี้มันดีนะ นี่ทางยาวด้วย โอเค ต่อไปก็จะเป็นระเบิดอันนี้นะครับ ฟิสิกส์ ฟิสิกส์แบบระเบิดใช่ไหม มันจะฟิสิกส์ขนาดไหน โอ้เดี๋ยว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 มันกระจายทุกอย่างเลยเหรอโอ้โหกระจายทุกอย่างเลยเมื่อกี้ระเบิดกระจายทุกอย่างต่อไปเป็นอันนี้น่าจะเป็นระเบิดพวกแร่พวกถ่านอะไรนะครับ ใช่ไหมนี่ไง เฮ้ยผมว่าถ้ามีระเบิดอันนี้แค่อันเดียวนะครับเรารวยถ่านรวยแร่เลยโอ้เพชรยังมา มีทุกแร่เลยครับตรงนี้ว้าวอันนี้อ่ะ redstone redstone อ่าอันนี้เป็น redstone ครับ อ๋อเป็นพวกแผงวงจร redstone ต่างๆ และอันนี้อ่ะ random เรามาดู random ครับ random TNT ก็ถือว่าแรงอยู่นะแรนเหมือน random พวกระเบิดต่างๆพวกในนี้ใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นระเบิดอันนี้นะครับสีน้ำเงิน Forest ใช่ไหม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะโอ้โหระเบิดอันนี้นานมาก <laughs> ทำไมมันนานแบบนี้เนี่ย แสดงว่าถ้านานๆแบบนี้ผมว่าน่าจะระเบิดกว้างอยู่แน่นอน น่าจะระเบิดเป็นวงกว้าง ฮะไม่มีอะไรเลยอ่ะลองอันนี้ดูอุ้ยอันนี้อันนี้เท่อันนี้เท่ มีควันสีม่วงๆด้วย อ่ะ อุ้ยอุ้ยมันค่อยๆระเบิดมันค่อยๆระเบิด โอ้โหค่อยๆระเบิด ยังยังไม่หมดยังไม่หมด ยังมีอีก โอเคแค่นี้ใช่ไหม ก็ถือว่ากว้างอยู่ Leveling ใช่ไหม Dividing อ๋อเหมือนกระจาย โอ้เดี๋ยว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  โอ้แหลกเลยแหลกเลย อือคอมถึงกับแหลก โอ้ไหวไหมเนี่ย อืม มันยังมีอีกเหรอยังไม่หมดเหรอ โอเคหมดแล้วครับอันนี้ล่ะ พิกกี้ พิกกี้ TNT เออเหมือนจะระเบิด ระเบิดทุกอย่างใช่ไหม เป็นวงกลม อ๋อโอเคผมผมพอจะรู้แล้วระเบิดทุกอย่างที่เป็นแบบบล็อกหินพวกนี้เนี่ยแต่ว่าแร่ แร่ไม่ระเบิด ถือว่าระเบิดนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับเวลาเราลงเหมืองเหมือนกันอันนี้อ่ะ Big TNT โอ้โหเวลาจุดมันจะเป็น TNT ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใหญ่กว่าเดิม และแรงกว่าเดิมอันนี้อ่ะ น่าจะเป็นระเบิดน้ำแข็งอะไรสักอย่างนี่ไงตกมาจากท้องฟ้าระเบิดน้ำแข็ง โอ้โห โคตรกว้างเลย โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูตรงนี้ ตรงนี้จะหายไปหรือเปล่า มาครับ มาแล้วครับตกลงมาแล้ว ตกลงมาแล้ว โอ้โหหายไปเลยครับ <laughs> จากที่มีต้นไม้เยอะๆตรงนี้หายไปเลยต่อไปก็จะเป็น ฮันเน่ โอเคฮันเน่เป็นผึ้งหรือเปล่า เนี่ยอุ้ยมีน้ำผึ้งด้วยครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นฝึกมนุษย์ผึ้งอเวนเจอร์อ่าต่อไปก็จะเป็นอันนี้ eating เหมือนกิน อ่าโอเคระเบิดกลืนกิน กลืนกินรังผึ้งซะ อ๋อโอเคกินแค่นิดเดียวกินแค่นิดเดียวโอเคครับเซตนี้ก็จะเป็นเซตสุดท้ายแล้วที่เราจะลองระเบิดใน normal นะครับลองจุดไปดู อันสีฟ้านี่คืออะไร ถอยมาห่างๆก่อน โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย <laughs> หน้าจอหน้าจอสั่นสั่นมากๆอันนี้คือระเบิดอะไรแรงสั่นสะเทือนใช่ไหมดูนี่โอ้โหหน้าจอโคตรสั่น เออมันคือระเบิดอ๋อ มันคือระเบิดหน้าผา เวลาเราจุดจะก็จะกลายเป็นหน้าผาอย่างนี้ใช่ไหมอือฮึเข้าใจได้เข้าใจได้ต่อไปอันนี้คือระเบิดอะไร ไหนลองจุดดูระเบิดอันนี้ อ๋อโอเคระเบิดเป็นแค่สามเหลี่ยม อันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นลิงก์อะไรสักอย่าง อ๋อระเบิดเป็นแบบวงกลมแบบลิงก์วงกลมอย่างนี้เหรอ อ๋อลองอ๋อโอเคโอเคระเบิดแบบเป็นวงแหวน ลิงก์อ่าโอเคเป็นวงแบบวงแหวน อันนี้อ่ะ ไอ้ระเบิดเป็นยังไงครับ ลองอันสุดท้าย โอ้โห ระเบิดกลายเป็นอันนี้เลยครับไอ้โลกอันเนี้ยอะไรนะไอ้สักหนึ่งอย่าง ที่มันจะมีตัวที่น่ากลัวน่ากลัวหน่อย ที่มีเครื่องส่งสัญญาณอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่เครื่องเครื่องรับสัญญาณ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะเรียกว่าอะไรต่อไปอันนี้เราจะมาระเบิดอันนี้กัน เอ่ออันนี้คือ lucky lucky คือระเบิดโชคดีใช่ไหม อ่าอ๋อโอเคเหมือนกับเป็น ระเบิดสุ่ม lucky สุ่มไปเหมือนกับ random เลย โอเคก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับระเบิดที่เราลองมาทั้งหมดทั้งมวลใน normal นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็น God แล้วก็จะเป็น Doomsday ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เราทำการระเบิดมาเมื่อกี้อันนี้ยังไม่รวมกับของทะเลทรายนะครับรู้สึกว่ามาเลยเทมากก็โอเคนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็น God TNT นะครับก็หากใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ